สมาร์ทกฤษฎา อยู่ดีๆก็มีภรรยาอย่างไม่รู้ตัว หากย้อนกลับไปหลังจากที่มีข่าวสมาร์ทกฤษฎา ซุ่มคบนางแบบสาวแอนบุญรักษามาประมาณได้ 3-4 เดือน แถมล่าสุดฝ่ายหญิงขึ้นสถานะ Facebook มั่นกันแล้ว ล่าสุดได้มาเจอพระเอกหนุ่มในกองละคร เลยอดถามถึงข่าวร้อนๆไม่ได้ กับข่าวนี้ผมรู้มานานแล้ว ภาพนั้นไม่เรียกว่าหลุด คือวันนั้นผมไปงานแต่งงานของรุ่นน้องผม ซึ่งครั้งนั้นผมก็เจอเขาเป็นครั้งแรก เขาเป็นเพื่อนฝ่ายเจ้าสาว แล้วเขาก็มาขอถ่ายรูป ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว เขาขอถ่ายรูป เราก็ถ่าย และเป็นการถ่ายรูปครั้งเดียวเท่านั้นเอง ถ้าสังเกตที่รูปจะเห็นว่าด้านหลัง จะเขียนว่าจอยนั่นคือชื่อของภรรยาของรุ่นน้องผม ถามว่ามีข่าวว่าเป็นแฟนกันแล้ว สมาร์ทตอบว่าผมก็ยังงงอยู่เลย ไม่เคยไปไหนด้วยกันเลย เขาไม่ได้ขึ้นว่ามั่นกับผม เขาอาจจะมั่นกับแฟนเขาก็ได้ ซึ่งอาจมีรูปผมในอัลบั้มเขา คนอาจจะเข้าใจผิดโยงผมเข้าไป ผมไม่คิดมากนะ และก็ขำมาก เพราะก่อนหน้านี้ผมไปต่างจังหวัด พอกลับมาบ้าน พ่อกับพี่สาวก็ถามว่า ผมจะมั่นแล้วหรอ นี่ขนาดเป็นพี่สาวยังไม่รู้เลย ผมว่าถ้าผมจะมั่นกับใคร คนก็ต้องรู้หมดแล้ว เขามีโทรมาว่ามีข่าวแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไร เอาเป็นว่าไปดูรูปดีกว่า แล้วจะเห็นเป็นรูปโต๊ะจีน แล้วหลังหัวผมเลยมีตัวอักษรเขียนว่าจอย บอกตรงๆเวลาถ่ายภาพปกติ ผมจะไม่ค่อยเกาะหรือว่ากอดผู้หญิง ยกเว้นคนที่สนิทจริง สมาร์ทเผย โสดสนิท เป็นคนโลกส่วนตัวสูง กลัวสาวไม่เข้าใจ ถามว่ามีสาวๆเข้ามาคุยบ้างไหม สมาร์ทตอบว่าจริงๆก็เข้ามาแหละ ก็เป็นเพื่อนๆกัน รู้จักกัน แต่ผมว่ามันต้องรอชีวิตเรากลับมาเป็นปกติ มีโอกาสได้เจอกันมากขึ้น คุยกันมากขึ้น แล้วก็ดูว่าจะพัฒนาต่อไปยังไง หลักๆก็คงต้องหาคนที่เข้าใจในไลฟ์สไตล์ของเรา คุยกันรู้เรื่องด้วย